สวัสดีครับผม ZiBRiLL นะเกม Laundry Night นะครับ ก็เป็นเกมสยองขวัญสั้นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการซักผ้านะ คือซักผ้าสุดหลอนนะครับไปเล่นเลยดีกว่าไม่ไม่ต้องพูดเยอะ กูไม่ได้อ่านในเรื่องย่อ ฉันชอบที่จะมาซักผ้าตอนกลางคืนอ่ะเพราะว่ามันสงบมาก แล้วก็ไม่มีใครอยู่รอบเลย ก็จะเป็นเรื่องที่ดี ก็ดีแล้ว อย่างแรกนะฉันต้องไปเอากระตะกร้าก่อนนะ แล้วก็เอามันใส่ในเอ่อตู้ตู้ตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้า นี่ไงล่ะ กูกลับแม่งเลย ฉันยังฉันต้องอ๋อแต่ไม่จะเอามันใส่รถได้เมื่อตอนเสร็จแล้ว วิทยุนะครับ อุ้ยเยอะจังวะ ต่อไปก็ใส่ผงซักฟอกนะ เรียบร้อยให้สุดก็ใส่ เอ่อนั่นแหละคือน้ำยาซักผ้าไหนวะ น้ำยาซักผ้าอันนี้มันขนม ชื่ออะไรวะไอ้ที่ไหนวะหาไม่เจอนี่เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ นี่ไง อุ้ยได้เงินเอามาทำไม กูแดกแม่งเลยอร่อย ก็อร่อยดีนะ นี่มันตะกร้าครับ มันต้องหาอะไรวะลืม <coughs> ปิดปิดประตู แล้วกด ต้องหยอดเหรียญปะใช่ หยอดเหรียญครับซักผ้าเลย แล้วก็รอ เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับ อีกหนึ่งนาทีห้าทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที กูแดกขนมแม่งเลยไม่ได้ โอเควางให้เรียบร้อย เพลงปิดได้ไหมวะ เงียบจริงครับไม่มีใครเลยครับอยู่ในป่าด้วยฮะ รถผ่านไปผ่านมาพอดี ตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่นะ มีคนใช่ไหมอ่ะ โอ้ยยังมีคนอยู่ครับโอเคคน ไม่ใช่ผีก็ดีแล้ว กูกลับไม่ได้โอเค รอบๆก็เป็น ร้านแบบร้านซักผ้าเลยนะฮะ ซึ่งโอ้โหเหี้ยเดินได้กว้างมาก กว้างจริงฮะ ไปไหนก็ได้เนี่ย ล็อกครับ ถ้ากูเดินทัวร์ได้ไหม แบบทัวร์เลยอะทัวร์เมืองอะได้ไหมไม่ได้เนาะอย่าซนเลย ไปจังวะ นานเว้ยโหลดผีไปเนี่ย เพลงไม่ก็น่ากลัวชี้หายเลย เพลงน่ากลัวจริง เอ่ออันนี้มี พวกคอสครับ อันนี้หมาหายใช่ไหม โอเคแล้วต่อไปก็ไปเอาเสื้อที่เปียกเนี่ยไปทำให้แห้งนะแล้วก็ใส่นั่นใส่นี่ ทำให้แห้งครับ เอ่อ ต้อง dry มันนะ dryer นะครับแล้วก็ใส่ผงซักฟอกเหมือนเดิม ไม่ใช่ไม่ไม่ฟอกอะไรวะหมายถึงว่าก็กดกดตู้อะ กูขอเรียนหน่อยนะ โอเค รอแห้งไปฮะ เวลามันค้างอะไรวะเนี่ย มันควรจะห้าทุ่มเลยนะตอนนี้ มาฟังเพลงอีกแล้ว ร้านมันโคตรน่ากลัวเลยว่ะ รถนี้ก็ผ่านไปรถคนไม่ได้ เฮ้ย พี่ยูเงียบแล้วครับ ไม่เงียบเหรอ เงียบพอเงียบแล้ววังเวงจัดเลยอะ วังเวงเลยอะ โอ้วังเวงเลยครับพอเงียบเลยมึง เปิดเพลงก็ได้นะกูไม่ว่าหรอก อ๋อเพลงเพลงอยู่เพลงอยู่ โอเคเป็นเพลงอยู่ก็ดี อันนี้ โอ้เราได้ เราเงินเพียบเลยนะเนี่ยน่าจะเงินเยอะอยู่นะ เตรียมมาเยอะเลยฮะหยอดเหรียญเข้าไป นี่เป็นตะกร้า ใส่ที่เดิมไป เอ่ออันนี้ทำทำงานไม่ได้ฟางพังนะฮะ รถคันเดิมนี่หว่าแม่ง ไปเร็วไปรอมึงร้านน่ะ โอเค ในสุดก็ไปเอาเสื้อที่แห้งแล้วเนี่ยเข้ารถกัน โอเค อุ้ยรู้สึกความรู้สึกความอุ่นเลย ยังมีอีกสองอันนะครับ สองตะกร้า ที่เดิมมัน ใส่ detergent ขวดซักฟอก แลกเงินปิดประตู ไปด้วยความชำนาญชำนาญมาก อีกอันนึงได้มาจะได้ครบทีเดียว ไม่ได้เหรอ เข้าไปเอออ๋อใส่ใส่ได้หลายอันเลยนี่หว่า แม่งเอ้ยกูรออีกแล้วอ่ะเข้าไป โอเค ปิด เรียบร้อยเดี๋ยวก็รออย่างเดียว เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยกูโลกผมโลกอ่ะ <laughs> กูโลกใหญ่เลย เห็นอะไรที่เป็นรถอีกขยับตัวเนี่ยก็เริ่มกลัวแล้ว อันนี้ก็มีอะไรบ้างวะ E personality test นะครับทดสอบ เอ่อบุคลิกของคุณนะ ก็อะไรอีกวะ คนหายตัวไปด้วย What the fuck อันนี้คนหายวะ โอเคครับมาได้ละเรียบร้อยแต่เมื่อกี้ผมไปแก้กล้องเลยนะกล้องผมพังนะครับอยู่ก็พัง อยู่ก็บั๊กงง เอ้า โอเคเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแบบว่าอะไรวะเปลี่ยน ที่อุ่นด้วยนะ เชี่ยมึงอย่าอย่างนั้นนี่กูตกใจหมดบ้าปะเนี่ย บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย อ่ะใส่เข้าไป เรียบร้อยรอหมูรอมันแห้งครับเอามันอบ สักที ปิดให้อ่ะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย จบแล้วปะเนี่ยก็มีแค่นี้ปะวันนี้ โอ้เกมนี่มันซักผ้า simulator นี่มา <laughs> ที่เราทำทุกวัน อยู่แล้ว ก็ทำในเกมด้วยเออดี ทำทุกอาทิตย์เลยกู เอาไป อ๋อเพลงมันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวก็ลองเดียวไม่มีเลยอ่ะ ถ้ากูเดินเล่นได้ไหมวะ รถอีกแล้ว รถคันเดิมนะครับสีฟ้าเหมือนเดิมเลย ไม่เอารถมาขับวนรถทั่วเมืองไงเลย <laughs> ขับขับแบบวนทั่วเมืองไว้อะให้มันเหมือนว่ามีมีรถมีรถอยู่นะครับ จริงๆแล้วเป็นคันเดิม เห็นปะเห็นปะคันเดิมนะครับ ได้เปล่าน่าจะคันคันเดิมไม่ไม่ก็คันใหม่แต่ว่าเอามาเดินขับวนเมืองอะครับขับวนรอบเมือง แต่เชื่อกูไม่รู้นะประหยัดพลังประหยัดงบภาษี รออย่างเดียว อยากหาที่นั่งรออ่ะนั่งรอนี่กัน เวลามันค้างอะไรวะเนี่ย อันนี้มันนาฬิกาพังนะนาฬิกาพังนะรู้ไหม โอเค อุ่นเลย อุ่นเลย อุ้ย มันล็อก กลัวแล้วมันอัดอัดหน้าเลยเมื่อกี้ อะไรวะ เอ้ยเสียง ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่กระดาษบอร์ดเป็นคืออะไรวะ อะไรอ่ะ อุ้ย อยู่คนเดียวหลังจากเที่ยงคืนสิเธอจะมาหานาย โอ้ my god เออมีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงแปลกๆไหมอ่ะ ที่เริ่มที่จะมามองฉันตรงหน้าต่างเธอเป็นคนละบ้านหรือว่าอะไรกันแน่วะ จะเห็นเธอในจะเห็นเธอด้วยในวันที่สิบหกมิถุนายนนะนะฉันพยายามจะเข้าไปคุยกับเธอแต่ว่าเธอก็หายตัวไปต่อหน้าฉันเลย เฮ้ยไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่อบแห้งมันเปิดเองเหรอฉันต้องไปเช็คแล้วล่ะเพิ่งเหมือนจะเป็นผีนะครับ เชี่ยเอ้ย เนี่ยอันนี้มันไม่ควรเปิดนะครับ พ่อมึงไอ้เหี้ยไปกูกูไม่อยู่แล้วเนี่ยไปเถอะจริงๆ ไอ้เหี้ยไป เอาเนี่ยทุบกำแพงเลยทุบทุบทุบประตู ว้าว ผีผงซักฟอก นี่มันผีผงซักฟอกเลยไง โอ้ น่ะนี่มันเป็นผีผี ผงซักฟอก เหี้ยเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไปเถอะไอ้เหี้ยบอกมันหนาเกินฉันฉันกลับฉันขับฉันขับไม่ไหวอ่ะ ไอ้กูต้องหาดูแถวนี้ดูแล้วก็หาโทรศัพท์ ผมว่าจะมีโทรศัพท์แบบ เก่าๆอยู่นะ ไอ้พ่อมึงขับรถไปสิ ขับรถไปสิ มึงบ้าปะเนี่ย นี่ไงอย่างนี้ครับ เอาไงดีวะ กุญแจ มันล็อกอ่ะ ต้องหากุญแจให้เจอวิ่งไม่ได้ด้วย นี่วิ่งไม่ได้นะครับ เข้าไปเข้าไป อุ้ย ได้โปรดช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยพ่อมึง ถึงไม่นานทุกคนนะ Please note ถังขยะมันเปิดเองเหรอ ขยะเดี๋ยวต้องเปิดโดยพนักผู้จัดการเท่านั้นนะ อะไรวะเนี่ยไอ้กูไม่ควรอยู่ต่อแล้ว มันจะกลายเหรอวะ ไหนโทรศัพท์วะ โทรศัพท์ นี่ไง ตายซะ หาใช้เจอสิอ๋อโทรศัพท์มันเสียนะครับ แล้วไปไหนอะอ๋อถังขยะปะ ถังขยะเหรอ นี่เหรอ โอ้ my god นี่เป็นอะไรเนี่ยเอ้ยเข้าไปเลย อ๋อเราเจอศพครับ ศพผู้หญิงครับ อ๋อคือเขามาให้เรา อ๋อคือเขามาให้เรา คือมาหลอกเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปหาศพเขาใช่ปะ โอ้ที่อย่างมึงอย่ามาอย่างนี้ได้ไหมกลัว <laughs> มึงอย่ามาอย่างนี้เลยนะขอร้องล่ะนะ ได้โปรดเถอะนะ ใช่ไหมคือคือคือทั้งเรื่องเนี่ยคือผีมัน พยายามที่จะให้คนเห็นนะครับ เพื่อจะให้คนเนี่ย ไปช่วยตามหาศพของเธอให้หน่อย ซึ่งกลายว่าเราเนี่ยก็เป็นคนคนนั้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนอื่นกลัวจนไม่กล้าเข้าไป เข้าไปคุยหรือเข้าไปยุ่งนะครับแต่เราเนี่ยเราโง่นะเราโง่นะครับแค่มองรถที่เดียวเนี่ยก็ไม่อยากขับรถผ่านแล้ว <laughs> แต่ว่าความโง่เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเจอศพของเธอนะครับก็ถือว่าจบ happy ending ดีนะ ถึงแม้เธอก็ไม่ได้มาลายนะครับเธอแค่ชอบมาแบบให้กูตกใจอ่ะทีหลังอย่ามาอย่างนี้นะขอร้องละ เกมนี้เหมือนเกม Laundry Night นะครับก็ สั้นๆดีนะครับสั้นๆสนุกดีไหมสนุกไหมก็มันก็ซักผ้านะก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับแต่คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรเกมผีหรือเปล่านะแต่คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เจอกันครับผม อย่ามาอีกนะไอ้ผู้หญิงนั่นนะ <laughs> มาให้ดีหน่อยถ้าอยากให้ช่วยมาขอก็ได้